สวัสดีครับ วันนี้ช่องตกปลาครับ จะเสนอเมนูนะครับ แกงหน่อ แกงหน่อไม้ไร่นะครับผม ใส่ป๋านะเนาะ ครับ เดี๋ยวมาลุยกันเลยครับ เข้าครัวเลยครับผม เติมมาเลยครับ ครับผม มาต่อกันเลยครับผม ตอนนี้ก็จะเตรียมอุปกรณ์นะครับ ที่จะแกงหน่อนะครับ อยู่โควิดนี่ใส่หน้ากากให้หน่อยเนาะ อยู่ในบ้านก็ใส่ มาต่อกันเลยนะครับ นี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่เราจะเตรียมมาทำเมนูนี่นะครับ แกงหน่อไม้เนาะ แกงหน่อไม้ดอย นี่ครับ พริกสดนะครับ พริกแด่นะครับเนาะ พริกสดนะครับ วางกับปื้นเนี่ยนะครับ เป็นอย่างเนาะ นี่ของแซ่บนะครับเนอะ นี่ใบยะนางครับ ใบยะนาง ไปหูดเอาข้างฮั้วหั้นมาตะกี้นะครับเนาะ เอาเปิ้นปลูกไว้งามขนาด นี่นะครับ ใบยะนาง บะแขว้งนะครับ โอ้ กิ้งเลย ตี้ขาดบ่ได้นะครับ หน่อไม้ไร่ เอาเล่มงามๆ ขนาดนั้น นี่มาแกง ต้องมาแกะก่อนนะครับเนาะ นี่เห็นสองหาง อันนี้นักล่ำปอนะครับ แกงที่ก่อน อันนี้ป๋าครับ อันนี้จะแกงใส่ป๋าด้วยนะครับ เดี๋ยวแกะตำด้วยพริกแกงนะครับ เดี๋ยวมาแกะหน่อกันนะครับ
นี่มือค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะครับผม จี่หางครับ เหมาะอยู่ เดี๋ยวเราไปจี่พริกนะครับผม จี่พริกนี่ จี่ในหม้อกระทะนะครับ มีเตาไฟครับ ต่อตะกี้นะครับ ตะกี้แกะหน่อเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่จะบ่ได้ตุ๊บเลยนะครับเนาะ นี่จะมาจี่พริกนะครับ เขาจี่เมียงๆ เขาเนี่ย พริกนี่พริกโดเผ็ดครับ ใส่นักบ่ได้ ครับ พริกสุกแล้วครับนี่ เดี๋ยวเอาไปตุ๊บหน่อครับผม ตอนนี้พริกสุกแล้วเนาะ เนี่ย เอากิ๋นเมียงก็ขออู้เมียงเนาะครับเนาะ พริกสุกแล้วครับ เดี๋ยวล้างไว้นี่ก่อนครับเนาะ อันนี้มาตั้งน้ำครับ เดี๋ยวตั้งน้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวจะเอาเครื่องลงนะครับ จะเอาต้มหน่อนะครับ เดี๋ยวมาตุ๊บหน่อนะครับเนาะ อันนี้หน่อตี้แกะเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาตุ๊บเอานะครับ เราบ่ฝานนะครับ ตุ๊บเอา แก๋งเมียงๆ นะครับผม นี่ครับ นี่ตุ๊บเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวถ้าอันใดตี้มันบ่แตก เดี๋ยวเราบุบซ้ำแหมรอบนึ่งนะครับเนาะ เรียบร้อยแล้วครับ สวยงามต๋ามท้องเรื่อง เดี๋ยวเอาไปต้มครับ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอาหน่อใส่เลยนะครับ ต้มจ๋นมันหวานนะครับ ต้มจ๋นน้ำแห้งนะ ต้มไปก่อนครับ เดี๋ยวไปเด็ดมะแขว้งครับ ไปเด็ดมะแขว้งกั๋นครับ มะแขว้งเขาจะเอาต้มตวยหน่อครับ จะได้หวานครับ เดี๋ยวเราล้างแล้วก็ใส่ใต้หน่อต้มด้วยนะครับ นี่นะ หวาน ตอนนี้หม้อหน่อก็เดือด เหมาะขนาดเลยครับ เดือดบุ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 ดนะครับ อันนี้ก็ ขอโทษนะ ใส่มะแขว่งกันแล้วเนาะ เดี๋ยวมันจะหวานนะครับผม มันจะย่างให้หน่อหวานเนาะ มะแขว่ง เดี๋ยวนี้เราก็ต้มไว้ครับ เดี๋ยวเรามาโขลกใบยะนางนะครับเนาะ โขลกใบยะนางแล้วก็ใส่ไอ้พริกนี่เหียหน้อยนึ่ง แล้วตี้เหลือพริกนี่เราขีดใส่ ใก้จะเถิงตี้ของลำนะครับผม คงจะบ่ดังเนาะ ข้างบ้านเปิ้นบ่ลำบ่ดาหัวกั๋น ใส่พริกสัก 2-3 เม็ด เราจะรอหื้อน้ำแห้งก่อนนะครับผม น้ำแห้งก็หน่อก็จะหวานแล้วครับ ตอนนี้ก็มะแขว่งก็สุกละ เดี๋ยวรอหื้อน้ำแห้งครับ หน่อจะหวาน จิ้มสักหน่อยก็หวานแล้ว ยังมีกลิ่นเหินๆ อยู่ครับผม ของหน่อไม้อยู่ เดี๋ยวใส่ใบยะนางลงไปครับเนาะ ตอนนี้หน้าตาก็จะได้ประมาณนี้นะครับเนาะ เอาต้มหื้อน้ำมันแห้งก่อนนะครับ หื้อน้ำมันงวดไปก่อนนะครับ แล้วก็มาปรุงเครื่องกำนึ่งนะครับ วันนี้เฮามีผักละตวยครับผม ครับ เดี๋ยวเฮาเด็ดผักละใส่ตวย เดี๋ยวมาเช็คดูก่อนนะครับผม โอ้ เริ่มหอมแล้วนะครับ เริ่มหวานนะครับ เดี๋ยวมาขีดพริกใส่ครับ น่าจะได้แล้วครับ รสชาติ โอเค กลมกล่อม ต้มไว้สัก 10 นาทีนะครับเนาะ ก็จะมาเด็ดผักละนะครับเนาะ ผักละ หูดลงก็ได้ครับ แบบวิถีบ้านๆ นะครับเนาะ นี่ ง่ายๆ ครับ ต้องไปพิถีพิถันมันครับ นี่ครับ แซ่บแน่นอน รอ นี่ครับผม ผักละเด็ดเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเอาไปใส่หม้อแกงเลยครับผม สุดยอดครับ ต๋อนนี้ก็ได้ตี้ละ เราจะมาใส่น้ำปูนะครับเนาะ ใส่น้ำปูนี่นะครับ ใส่สักจ้อน ใส่น้ำปูเสร็จแล้วก็จะเอาผักละเข้าลงนะครับ ผักละลงเสร็จปุ๊บ เราจะแกะป๋าเข้าใส่หน่อยนึ่งนะครับเนาะ จะกลมกล่อม อร่อยอร่อยดี บางคนเปิ้นชอบกิ๋นห่า เปิ้นจะใส่น้ำห่าด้วยนะครับ แต่ผมบ่ค่อยมักเต้าใดน้ำห่า นี่ครับ หน้าตาหลังจากใส่น้ำปูเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเอาผักละเข้าลงนะครับเนาะ ถือว่าเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวแกะป๋าเข้าใส่ก่อนเรียบร้อยแล้วครับ ปล่อยให้เดือดแหมกำนึ่งนะฮะ หลังจากใส่ผักละไปนะครับ โอ้ ถ้ากล้องมีกลิ่นนี่สุดยอดครับ หอม อีหลอ หอมคนเดียว นี่ก็ป๋านะครับ เดี๋ยวมาแกะจิ๊นใส่ ป๋ามันจะเยียะหื้อแก๋งหน่อหวานหน้อยนะครับ ใส่บ่หลายอะป๋า นี่ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้นะครับ หน้าตาก็อย่างอี้เลยนะครับ ผมจะถอดปลั๊กตักใส่ถ้วยครับ ไปรอกิ๋นเลยเนาะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็มากิ๋นกั๋นเลยนะครับผม แซ่บๆ เลยนะครับ แก๋งหน่อไม้สดๆ ข้าวกิ๋นบ่นักนะครับ เล็กละ นี่ครับผม ครับ จวด อร่อยเลยนะครับผม ก็คลิปนี้ถ้าใครสนใจก็จะแก๋งตวยก็ได้เลยนะครับผม ตามสบายเลยนะครับ สูตรนี้นะ บ่หวงบ่ห้าม กิ๋นลำ ใผกิ๋นหน่อบ่ได้ก็เสียใจ๋ตวยนะครับ ของลำนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ ปี้ๆ น้องๆ น้าๆ อาๆ นะครับ ตี้เข้ามาผ่อคลิปนะครับ มาชมคลิปนี้เนาะ วิธีแก๋งหน่อบ้านๆ นะ บ้านนอกบ้านนอกนะครับเนาะ เอาไว้ชมคลิปหน้าต่อไปนะครับ ว่าจะไปจ๋ำเบ็ดตกป๋า ระหว่างหากิ๋นตี้ไหนนะครับผม แล้วถ้ามีเมนูอย่างเด็ดๆ เดี๋ยวก็จะมาเยียะหื้อผ่อหั้นนะครับผม แต่นี่บ่หวงบ่ห้ามนะครับ เยียะตวยได้ต๋ามสบายเลยนะครับผม ก็ขอปิดคลิปไว้ตี้อี้ก่อนนะครับผม ก็ขอสวัสดีครับผม กิ๋นข้าวอาบน้ำนอนนะครับผม ไว้เจอกั๋นคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ